อักขระสู่วิถีเซียน ตอนที่ 170 ตะเกียงดวงจิต ลงมือ ในเสี้ยววินาทีที่ไหเหล้าแตกกระจาย ร่างของหลู่เฟิงเป็นดังเงา พุ่งไปทางจอมยุทธ200กว่าคนของตระกูลตู้ นิ้วจุดเปลวไฟขึ้นจนครบ แค่พริบตาเดียว อักขระเซียนนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้น มัดสิงขอน หลู่เฟิงลงมือไม่ให้ซุ่มให้เสียง มัดราวกับภูเขาเล็กๆโจมตีไปทางผู้แข็งแกร่งของจอมยุทธ200กว่าคนของตระกูลตู้ ดังอุกาบาตที่พุ่งลงมาจากเส้นขอบฟ้า ตูม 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 หมัดโจมตีลงไป แค่เสี้ยววินาที ก็ทำให้ผู้แข็งแกร่งขอบเขตจอมยุทธของตระกูลตู้หลายสิบคน ถูกบดขยี้กลายเป็นชิ้นเนื้อ หลู่เฟิงคือผู้แข็งแกร่งขอบเขตอี้หยวนสี่ดาราขั้นสูงสุด อีกเพียงครึ่งก้าว จะข้ามสู่ขอบเขตอี้หยวนห้าดารา เมื่อเขาใช้พลังทั้งหมดร่ายวิชาเทพเซียนออกมา เหล่าจอมยุทธตระกูลตู้เหล่านั้น จะสกัดไว้ได้อย่างไร หลู่เฟิง เจ้าเป็นบ้าไปแล้ว หลู่เริ่นไม่คิดว่าหลู่เฟิงจะโจมตีครั้งใหญ่ใส่จอมยุทธของตระกูลตู้เหล่านั้น ถึงแม้คนตระกูลหลู่จะเปรียบตระกูลตู้เป็นดังสุนัขตัวหนึ่ง แต่ก็ยังเป็นสุนัขของคนตระกูลหลู่ หยุดลงมือซะ ในเวลาเพียงลมหายใจเหล่าจอมยุทธตระกูลตู้200กว่าคน ต้องตายในเงื้อมมือของหลู่เฟิงเกือบครึ่งหนึ่ง เมื่อเห็นภาพนี้ ในดวงตาของหลู่เริ่มปรากฏแสงเย็นชาทั้งสองข้างราวกับเป็นแก่นแท้ พร้อมทั้งส่งเสียงคำรามออกมา และพุ่งตัวไปทางหลู่เฟิงปานสายฟ้า หลู่เฟิงลงมืออย่างฉับพลัน หลู่เริ่นที่เป็นถึงผู้แข็งแกร่งอี้หยวน10ดารายังไม่ทันได้ตั้งตัว จึงไม่ต้องพูดถึงผู้แข็งแกร่งขอบเขตจอมยุทธของตระกูลตู้เหล่านั้น หลู่เริ่น คู่ต่อสู้ของเจ้าคือข้า ในตอนที่หลู่เริ่นพุ่งตัวมาถึงด้านหน้าของหลู่เฟิง มีร่างหนึ่งพุ่งออกมาจากมุมมืดอย่างฉับพลัน แล้วไปขวางทางของหลู่เริ่นเอาไว้ เย่เว่ย เมื่อมองร่างคนที่ปรากฏขึ้นอย่างกระทันหัน ลูกตาของหลู่เริ่นเพ่งมอง แค่เพียงพริบตา ในหัวก็เกิดความคิดนับไม่ถ้วน แต่ท้ายที่สุดก็คิดไม่ออกว่า เพราะเหตุใด เย่เว่ยแห่งตระกูลเย่ถึงร่วมมือกับหลู่เฟิง พวกเจ้าสามหาวยิ่งนัก ถึงกับกล้าวางแผนโจมตีข้า หลู่เริ่นเข้าใจภายในพริบตา จึงตะคอกออกมาด้วยความโกรธเกรี้ยวที่ยากจะข่มเอาไว้ ข้าไม่สนว่าพวกเจ้าจะเล่นตุกติกอะไร หากยังไม่หยุดลงมือ พวกเจ้าก็จะต้องตาย เมื่อมองคนของตระกูลตู้ ที่ทยอยล้มตึงไปทีละคนทีละคน ใบหน้าของหลู่เริ่นมืดครึ้มดังเมฆฝนที่มีหยดน้ำตกลงมา พลังหยวนมากมายพรั่งพรูออกมาอย่างบ้าคลั่ง พลังหยวนที่น่ากลัวควบแน่นเป็นพายุคลั่งพลังหยวน ลมคลั่งพลังหยวนม้วนตลบพัดผ่านพื้นดิน บนพื้นดินที่แข็งแรงทนทานนั้นแตกเป็นรอยหน้าสยดสยองคล้ายกับใยแมงมุม ทั้งหุบเขาสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เมื่อรู้สึกได้ถึงพลังที่น่ากลัวที่ปะทุออกมาจากร่างกายของหลูเริน หลู่เฟิงที่กำลังสังหารคนของตระกูลตู้อยู่ ก็เปลี่ยนสีหน้าอย่างกระทันหัน หันไปมองเย่เหวยอย่างค่อนข้างที่จะเป็นห่วง ดูเหมือนพลังของหลูเรินจะแข็งแกร่งกว่าหลู่จงอยู่เล็กน้อย เย่เหวยจะสามารถจัดการได้หรือเปล่า แต่เริ่มลงมือไปแล้ว พวกเขาไร้หนทางที่จะถอยหนี หากหลูเรินหรือคนของตระกูลตู้หนีออกไปจากขุมเขาได้สักคนหนึ่ง ตัวเองและเย่เหวยจะต้องตายอย่างยากที่จะหลบหนี ให้ข้าจัดการหลูเรินก็พอแล้ว ส่วนที่เหลือยกให้เจ้าจัดการ เย่เหวยมองคนของตระกูลตู้ที่กำลังหลบหนีกันอย่างคลุ้มคลั่งไปทั่ว แล้วจึงพูดออกมา วิชาเทพเซียนแปรเปลี่ยนดารานภาล้ำลึก การเปลี่ยนแปลงที่สอง ในเสี้ยววินาทีที่คำพูดของเย่เหวยหลุดออกจากปาก พลังหยวนอันน่ากลัวที่ไม่อ่อนแอไปกว่าหลูเรินสนั่นหวั่นไหวออกมาอย่างกึกก้อง ขอบเขตอี้หยวน10ดารา ลู่เฟิงที่กำลังโจมตีบทขยี้อยู่ ตระหนักได้ถึงคลื่นพลังหยวนที่ตัวของเย่เหวย จึงมองเย่เหวยยังไม่อยากจะเชื่อ หลายวันก่อน พลังขีดสุดของเย่เหวยเป็นเพียงขอบเขตอี้หยวน9ดาราเท่านั้น ผ่านมานานแค่ไหนกัน เย่เหวยก็สามารถปะทุพลังของขอบเขตอี้หยวน10ดาราได้แล้ว ก็จริงที่ว่าบางคนไม่อาจจะใช้วิธีการปกติพิจารณาได้ ลู่เฟิงตื่นตระหนกในใจ ไม่อยากคิดให้มากความ ตั้งสมาธิแล้วร่ายวิชาเทพเซียนหนึ่งบท พริบตาเดียวก็กลายเป็นร่างเงาทั้งเก้า ทั้งเก้าเงานี้ แยกกันไปสังหารคนของตระกูลตู้ที่วิ่งกันหนีอย่างบ้าคลั่ง ฮะอย่าคิดว่าจะหนีได้ ในตอนที่หลู่เฟิงไล่ล่าสังหารคนของตระกูลตู้ เย่เหวยก็เริ่มปะทะกับหลู่เริน รีบสู้จะได้รีบจบ ในที่ดินเขาทางเหนือ ยังมีผู้แข็งแกร่งอี้หยวนของตระกูลหลู่อีกหนึ่งคน เย่เหวยไม่มีเวลามาก โบกมือแล้วมีไอกระบี่ไลลักษณ์ทั้ง10พุ่งออกไป ไอกระบี่ไลลักษณ์ที่คมกริบถึงขีดสุด เย่เหวยร่ายออกมาโดยใช้พลังของขอบเขตอี้หยวน10ดารา แม้ว่าไอกระบี่ไลลักษณ์ยังไม่สมบูรณ์ แต่ก็มีพลังที่น่าสะพรึงอย่างยิ่ง ต่อให้รู้เริ่มเป็นผู้แข็งแกร่งอี้หยวน10ดารา แต่หากไม่ระมัดระวัง ก็อาจจะได้ผลที่เลวร้าย วิชาเทพเซียนขั้นสูงระดับลึกลับ กระจกอันตรธานวารีทมิน เมื่อรู้สึกถึงความน่ากลัวของไอกระบี่ไลรัก ในดวงตาของรูเริ่มเผยความตื่นตระหนกที่ยากจะปกปิด เขาไม่คิดมาก่อนเลยว่า เย่เหวยที่อายุไม่เกิน 15-16 ปี จะสามารถปะทุพลังที่น่าหวาดกลัวได้เช่นนี้ วิ่ง คลื่นพลังหยวนสะเทือนฝ่าพรั่งพรูออกมาอย่างบ้าคลั่ง ลูเรนไม่กล้าดูถูกศัตรูของเขา เขามองเย่เหวยเป็นเหมือนผู้แข็งแกร่งที่มีพลังเทียบเท่ากับตัวเอง มองไอกระบี่และลักทั้ง10ที่ทะลวงอากาศเข้ามา สองมือของหลูเริ่นผันเปลี่ยน เขียนอักขระเซียนแต่ละวิถีออกมาด้วยความเร็ว พลังหยวนมหาศาลไหลเวียนอยู่ในอักขระเซียน แค่พริบตาเดียว ร่างเงาสลัวร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้น ตุ้ม เงาแสงสลัวโฉบออกมา บรรจบกับพายุคลั่งและเพิ่มขึ้น แค่พริบตาก็กลายเป็นกระจกทรงปริซึมแปดเหลี่ยมขนาดใหญ่มาก บนตัวกระจกมีแสงสลัวเคลื่อนไหวอยู่ ปล่อยคลื่นกระเพื่อมทรงพลังที่ยากจะพรรณนาได้ กระจกทรงปริซึมแปดเหลี่ยมสีดำทมิฬขวางกันอยู่ที่ด้านหน้าของหลูเริน ราวกับจะเป็นเวลาเดียวที่ไอกระบี่ไหลหลักทะลวงอากาศเข้ามาโจมตีบนเงากระจกสีดำขนาดใหญ่แผ่นนี้ วิ่ง ไอกระบี่ไหลลักที่คมกริบ โจมตีลงบนหน้ากระจกใหญ่นั้น ราวกับว่ามันจมลงไปในบ่อโคลน ภายใต้การโจมตีของกระบี่ไหลลัก บนพื้นผิวของกระจกเกิดระลอกคลื่นราวกับคลื่นแม่น้ำถึงแม้จะเป็นคลื่นที่ใหญ่มาก แต่ก็สามารถขวางกั้นไอกระบี่ไร้ลักได้อย่างมั่นคง เมื่อเห็นภาพนี้ หลูเรินที่ยืนอยู่ด้านหลังกระจกทรงปริซึมแปดเหลี่ยม ก็ถอนหายใจเบาๆอย่างโล่งอก ไอกระบี่ไร้ลักที่มากมายนั้น สร้างความรู้สึกบีบคั้นต่อตัวเขาเป็นอย่างมาก สามกระบี่หยวนเดินดับ หลูเรินคือผู้แข็งแกร่งอี้หยวน10ดารา เย่เหวยจึงไม่คาดหวังว่าไอกระบี่และลักที่ยังไม่สมบูรณ์นั้นจะสามารถสังหารหลูเรินได้ เป้าหมายของเย่เหวยคือใช้ไอกระบี่และลักยับยั้งหลูเรินไปพลางก่อน เพื่อซื้อเวลาให้ตัวเองร่ายสามกระบี่หยวนเดินดับออกมา สามกระบี่หยวนเดินดับคือ วิชาเทพเซียนขั้นสูงระดับลึกลับศาสตร์สูงสุด การที่จะร่ายออกมาจะต้องใช้เวลามากพอสมควร ถึงแม้เวลานั้นจะสั้นอย่างมากแต่ก็เพียงพอที่ทำให้หลูเรินส่งข้อความกลับเป็นตระกูลได้ เบื้องหลังของหลูเรินมีตระกูลหลูผู้มีอิทธิพลใหญ่แห่งมรณะชิง หากเรื่องนี้เผยแพร่ออกไป เย่เวย ลู่เฟิง หรือแม้แต่คนตระกูลเย่ทั้งตระกูลจะต้องถูกทำลายจนสิ้นซาก เย่เวยจะให้โอกาสเขาได้อย่างไร ปัง ในอัครเซียนที่เคลื่อนไหวอยู่ปรากฏท้องฟ้าดวงดาวที่กว้างใหญ่ ในกลุ่มดวงดาวระยิบระยับ มีกระบี่ซึ่งแผ่ลมปราณของผู้นำกระบี่นับหมื่นเล่มปรากฏออกมา ข้า ในดวงตาของเย่เวย มีจิตสังหารที่เลือดเย็นเอ่อล้นออกมา ชี้นิ้วไปทางหลูเริ่นที่อยู่ไกลออกไป กระบี่โบราณที่มีดวงดาวนับหมื่นล้านห่อหุ้มปลายกระบี่ มุ่งหน้าไปบดขยี้หลูเริ่นด้วยความเร็วที่น่าสะพรึงสุดขีด ภายใต้การพยุงการพัฒนาให้อยู่ในขอบเขตอีหยวน10ดาราของเย่เวย พลังที่อัดแน่นอยู่ในกระบี่โบราณเล่มนั้นแข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนอย่างน้อยๆ5 เท่า ในเสี้ยววินาทีที่กระบี่บีบอัดลงไป พื้นดินใต้เท้าของหลูเริ่นก็เริ่มทรุดตัว ปรากฏหลุมลึกหนึ่ง ซึ่งมีเส้นรอบวงหลายสิบจุ้งอย่างกระทันหัน รอยแตกที่เพิ่มขึ้นโดยมีหลุมลึกเป็นใจกลางแล้วแตกร้าวทอดยาวออกไปร้อยจุ้ง เป็นไอ้กระบี่ที่ทรงพลังมาก ทั้งยังเป็นวิชาเทพเซียนขั้นสูงระดับลึกลับ ลูรั่นที่ยืนอยู่ตรงหลุมลึกนั้น ใบหน้าเปลี่ยนเป็นซีดขาวอย่างฉับพลัน มองไม่เห็นเส้นเลือดฝาด ไม่คิดเลยว่า เย่เหวยจะสามารถร่ายวิชาเทพเซียนระดับนี้ได้ จึก กระบี่โบราณที่ยาว3 ฟุต 3 นิ้วโจมตีลงมา ห่อหุ้มปลายกระบี่แสงดวงดาวนับร้อยล้าน ราวกับตอนนี้ฟ้าดินจะสั่นสะเทือนเลือนลั่น เมฆขาวบนท้องฟ้าเคลื่อนไหวปั่นป่วน พลังหยวนราวกับจะเดือดพล่าน อลหม่านจลาจลอย่างไร้การควบคุม คมกระบี่นี้ของเย่เหวยเหนี่ยวนำความจลาจลของพลังหยวนในบริเวณโดยรอบ บุรุษหนุ่มที่อายุ 16 ปี สามารถเหนี่ยวนำสร้างความจลาจลของพลังหยวนได้ แม้แต่ลูฟานบุตรหลานตระกูลลูของผู้ข้าซึ่งแข็งแกร่งที่สุด ในตอนที่เขาอายุ 16 ปียังไม่ได้ถึงระดับนี้เลย ภายใต้กระจกทรงปริซึมแปดเหลี่ยมสีดำทมิฬขนาดใหญ่ ลูรั่นมองความอลหม่านของพลังหยวนที่น่าหวาดกลัวนั้น ในใจหวาดหวั่นครั่นคราม ลูฟ่านของตระกูลลูไม่เพียงแต่เป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาบุตรหลานของตระกูลลู แต่เขายังเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาคนรุ่นเยาว์ทั้งมรรัฐชิง แม้แต่ทั้งจักรวรรดิต้าโจว ลูฟ่านยังเป็นอัจฉริยะที่ส่องสว่างเจิดจ้าราวกับดวงดาว แต่ลูฟ่านเอง ในตอนที่เขาอายุ 16 ปี ยังไม่สามารถร่ายวิชาเทพเซียนที่ทรงพลังเช่นนี้ได้เลย พลังที่เย่เหวยแสดงออกมา แข็งแกร่งกว่าลูฟ่านในตอนนั้นเป็นอย่างมาก ทั้งหมดทั้งมวลนี้ลูรันไม่อาจเข้าใจ ในเมืองเล็กๆอย่างเมืองชิงเย่ จะถือกำเนิดอัจฉริยะที่เป็นดั่งปีศาจเช่นนี้อายุเพียง 16 ปี กลับมีพลังที่น่าสะพรึงถึงเพียงนี้ ทั้งจักรวรรดิต้าโจวนี้ นอกจากคนของสามตระกูลหวังผู้ยิ่งใหญ่แล้ว ก็ไม่อาจมีผู้ใดสามารถเหนือไปกว่าเย่เหวยได้ เย่เหวยรู้สึกได้ จากการที่ตัวเองหมุนเวียนเคล็ดลับดาวตก แล้วร่ายสามกระบี่หยวนเดินดับออกมา พลังหยวนรอบทิศราวกับแม่น้ำเจียงเหอที่ไหลสู่มหาสมุทรหลั่งไหลอย่างบ้าคลั่งเข้าไปในจุดตันเทียนของเขา หลังจากที่ฝึกฝนในที่ดินขุมทรัพย์หูมังกรแล้ว ดูเหมือนเคล็ดลับดาวตกของเย่เหวยจะเพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นเป็นอย่างมาก เหล่าจอมยุทธของตระกูลตู้ที่กำลังเร่งรีบหนีตายอย่างจ้าละวัน ต้องตกอยู่ภายใต้ความยับยั้งของพลังหยวนที่อลหม่านนี้ แต่ละคนตัวสั่นเทิ้มทั่วทั้งร่างกายยังควบคุมไม่ได้ ด้วยพลังของขอบเขตจอมยุทธของพวกเขา พวกเขาจะสามารถต้านพลังอำนาจที่น่าสะพรึงกลัวนี้ของเย่เหวยได้อย่างไร เย่เหวยแห่งตระกูลเย่ ข้าจำเขาได้3 ปีก่อนเขายังเป็นคนไร้ค่าที่รู้กันดีในเมืองชิงเย่ ในเวลา3 ปีสั้นๆนี้ทำไมพลังของเขาถึงได้ยกระดับสูงขึ้น ถึงสภาพการที่น่าหวาดหวั่นพรั่นพรึงถึงเพียงนี้ได้ ตระกูลตู้แต่ละคนหน้าซีดเป็นไก่ต้ม ในที่สุดพวกเขาก็ระลึกขึ้นได้ว่า ในปีนั้นตระกูลตู้ได้ทำผิดพลาดอย่างมหันต์เพียงใด พวกเขาเกลียดหลู่เฟิงจนเข้ากระดูกดำ เป็นเพราะตอนนั้นหลู่เฟิงต้องการที่ดินเขาทางเหนือของตระกูลเย่ ทำให้พวกเขาต้องทำผิดต่อตระกูลเย่ แต่บัดนี้หลู่เฟิงกลับร่วมมือกับเย่เหวย แล้วตระกูลตู้ของพวกเขาต้องเผชิญกับวิกฤตที่จะต้องถูกทำลายจนสิ้น ตระกูลตู้ยุแย่บุคคลที่ไม่ควรไปยุแย่ หากเย่เหวยปรารถนาละก็ แค่เขาเพียงผู้เดียวก็มากพอที่จะกวาดล้างตระกูลตู้ได้ เจ้าหนุ่มนี่ ลู่เฟิงเองก็อึ้งไปเล็กน้อย ในดวงตามีแสงแปลกประหลาดที่แวบผ่าน เขาไม่กล้าที่จะเชื่อนักว่า เย่เหวยจะสามารถปะทุพลังที่ทรงอานุภาพได้ถึงเพียงนี้ ในใจลึกๆแอบทอดถอนใจ โชคดีที่เขาไม่เป็นศัตรูกับเย่เหวยอีกต่อไป สายตาของเย่เหวยจับจ้องไปที่หลู่เริ่นที่ยืนอยู่ด้านหน้า ในดวงตาส่องสว่างขึ้น สามกระบี่หยวนสังหาร เย่เหวยตวัดกระบี่เล่มนั้น พลังหยวนที่อยู่ในร่างกายพรั่งพรูออกมาอย่างปั่นป่วน และพลังหยวนทั้งหมดก็หลั่งไหลเข้าไปในกระบี่ซึ่งร่ายจากกระบี่หยวนเดินดับ ตูม กระบี่โบราณที่ดูเหมือนจะเชื่องช้า แต่ในความเป็นจริงกลับเร็วถึงขีดสุด โจมตีอย่างน่าขนลุกขนพอง ทำลายกระจกทรงปริซึมแปดเหลี่ยมขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านหน้าของลูเรนอย่างรุนแรง ตามเสียงแกรกที่ดังขึ้นเล็กน้อยทีๆ กระจกแปดเหลี่ยมก็เต็มไปด้วยรอยร้าวมากมายในทันที จากนั้นก็เกิดเสียงดังตูม กระจกแตกออกเป็นเสียงๆ ทำไมถึงแข็งแกร่งได้ขนาดนี้ ลูเรนเบิกตาโพงอย่างตกใจ เขาเพิ่งค้นพบว่าตัวเองยังประเมินพลังของเย่เหวยต่ำไป คลื่นลมปราณที่น่ากลัวไหลที่ทางเท้าเข้ามา ดวงตาดำของหลูเรนลุกลิกหดตัวอย่างหวาดกลัว ในตอนนี้เขาไม่ได้ร่ายวิชาเทพศิลป์อะไร แต่หลูเรนเป็นถึงผู้แข็งแกร่งอี้หยวน10ดารา ชั่วขณะที่เข้าขั้นวิกฤต เขาหยิบขดม้วนเซียนออกมาหลายแผ่นปานสายฟ้าแลบจากหีบห่อเอกภพ ไม่ลังเลที่จะฉีกขดม้วนเซียนแต่ละแผ่นแต่ละแผ่น อักขระเซียนนับไม่ถ้วนเรียงรายออกมา วิชาเทพเซียนสายป้องกันแต่ละบทแต่ละบทควบแน่นก่อรูปร่าง แต่เมื่ออยู่ต่อหน้าของกระบี่โบราณเล่มนั้น สิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นไพ่ในมือของหลูเรินกลับดูอ่อนปุกปีกราวกับเป็นกระดาษแผ่นหนึ่ง กระบี่โบราณทะลวงผ่านวิชาเทพเซียนสายป้องกันแต่ละบทแต่ละบทอย่างง่ายดาย จากนั้นในดวงตาที่หวาดกลัวสุดขีดของหลูเรินมองเห็นกระบี่สังหารมาที่ร่างของตัวเองอย่างโหดเหี้ยม โอ้ใบหน้าของหลูเรินซีดขาว เลือดสดๆพุ่งพรวดออกจากปาก ร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลที่ทำให้ผู้คนอกสั่นขวัญผวา ไม่ว่าจะบาดแผลใดก็ลึกจนมองเห็นกระดูกขาวที่เห็นชัด เลือดพุ่งกระฉูดอย่างรุนแรง แค่เสี้ยววินาทีก็เปลี่ยนหลูเริ่นเป็นมนุษย์โลหิต แต่ก็บาดเจ็บแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น ถึงแม้สามกระบี่หยุนเดินดับจะทรงพลัง แต่ผ่านการทำลายวิชาเทพเซียนสายป้องกันหลายบทติดต่อกัน พลังของมันจึงลดน้อยลงไปมาก เย่เหวยยืนอยู่กลางอากาศ มองหลูเริ่นจากเบื้องบน บัดนี้ใบหน้าของเย่เหวยก็เปลี่ยนเป็นซีดขาวด้วยเช่นกัน การสิ้นเปลืองของวิชาเทพเซียนสามกระบี่หยุนเดินดับ น่าสะพรึงกว่าที่เย่เหวยจินตนาการไว้มาก ภายใต้การเพิ่มพูนพลังของวิชาเทพเซียนแปรเปลี่ยนดารานภาลำลึกการเปลี่ยนแปลงที่สอง การพัฒนาของเย่เหวยจึงยกระดับสูงขึ้นไปถึงขอบเขตอี้หยวน10ดารา แต่ถึงจะเป็นเช่นนี้ หลังจากที่ร่ายวิชาเทพเซียนสามกระบี่หยวนเดินดับแล้ว พลังเนียนและพลังหยวนของเย่เหวยก็เหลืออยู่เพียงน้อยนิดเท่านั้น เย่เหวยรู้สึกได้ว่า วิชาเทพเซียนสามกระบี่หยวนเดินดับที่ตัวเองร่ายออกมานั้น พลังแข็งแกร่งกว่าในตอนปกติอย่างมาก วิชาเทพเซียนขั้นสูงระดับลึกลับบทนี้ ทุกความเร้นลับ ถูกเย่เหวยดึงออกมาใช้อย่างช่ำชอง ดังนั้นมันจึงสามารถโจมตีหลูเริ่นจนบาดเจ็บสาหัสได้ เย่เหวย ไม่ต้องลงมือ ปล่อยให้ข้าทำเอง ร่างกายของหลู่เฟิงพริ้งพรวดอย่างรวดเร็วมาที่ด้านหน้าของเย่เหวย แล้วจะจู่โจมไปที่เบื้องหน้าของหลู่เริ่นที่มีลมหายใจเฮือกสุดท้ายเย่เหวยมองหลู่เฟิงอย่างค่อนข้างพิศวง ในตระกูลหลู่นั้น ขอบเขตอี้หยวน10ดารา เรียกได้ว่าเป็นดังบุคคลที่เป็นแกนหลัก บุคคลที่เป็นแกนหลักนี้ จะมีตะเกียงดวงจิตหนึ่งดวง อยู่ในตำหนักบวงสรวงบรรพชนของตระกูลหลู่ ในตอนที่สิ้นชีพ ตะเกียงดวงจิตที่อยู่ในตำหนักบวงสรวงบรรพชนจะมอดดับไปด้วย ทั้งยังนำภาพเหตุการณ์ก่อนที่คนผู้นั้นจะตายส่งกลับไปอีกด้วย หลู่เฟิงมองเย่เหวยแล้วอธิบายออกมา ในใจของเย่เหวยเสียววาบ ไม่เคยคิดเลยว่า ตระกูลหลู่จะมีทักษะเช่นนี้ อีกแค่นิดเดียว เขาเกือบจะนำความชิบหายมาสู่ตระกูลเย่แล้ว ตระกูลหลู่ผู้ทรงอำนาจอย่างยิ่งใหญ่นี้ เป็นดังก้อนหินมหึมาที่กดทับในใจของเย่เหวยอย่างหนักอึ้ง